เปิ้ลนาครตัดพ้องบสนับสนุนและเงินอัดฉีดนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยถูกยกเลิกทั้งหมด หมดกำลังใจจะเหนื่อยแค่ไหนจะตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติกันสักแค่ไหน ก็ตัวใครตัวมันแล้ว สำหรับเปิ้ลนาครล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังได้รับข้อมูลจากผู้ใหญ่ในวงการเจ็ตสกีประเทศไทย กรณีของเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดเพื่อใช้พัฒนานักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึงปีต่อๆไป ได้มีการยกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดทั้งหมด โดยเปิ้ลนาครได้โพสต์ข้อความระบุว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดปี สองพันยี่สิบสอง ที่นักกีฬาเจ็ตสกีไทยได้ไปสร้างชื่อเสียงจนเป็นอันดับหนึ่งของโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์มาได้นั้น ทางผู้ใหญ่สรุปมาแล้วครับว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดทั้งหมดไม่มีใครได้แล้วนะครับรวมถึงปีต่อๆไปด้วย ด้วยเหตุผลที่มีเหตุผลของท่าน นักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยทุกคนต่อจากนี้ไป และอีกหลายประเภทกีฬา จะเหนื่อยแค่ไหน จะตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติกันสักแค่ไหน ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุนงบประมาณที่คาดว่าจะนำมาใช้พัฒนานักกีฬา มีหลักเกณฑ์ที่รอบคอบ จนสามารถยกเลิกกำลังใจที่นักกีฬาทุกคนตั้งใจทุ่มเทเพื่อประเทศชาติได้ ขอบคุณสำหรับการจัดงบประมาณโนตอีทำให้การพัฒนากีฬาของไทยที่จะไปได้ไกล กลับริบหรี่ลงทุกวัน มันเลิศจริงเลิศจริง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักกีฬาทีมชาติไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทย